กราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับผม แค่เปิดคลิปมาก็หอมโซะๆแล้วครับป้าดโธ่มันหมูย่อยใส่เตาไฟครับปะ <laughs> สุ่มสุ่มๆครับ เมนูวันนี้หมูปิ้งกับน้ำพริกห้าครับผม พอดีได้เตาอองโลมาใหม่นะครับเนาะโอ้ยอะไรคือเตาอองโลอีนี่ <laughs> เตาอองโลก็คือเตาถ่านนั่นนะครับผม ใส่ถ่านก็ได้ดังไฟก็ได้นะครับเนาะเตาไม้แหกหมานก็ต้องแยะดีๆหน่อยครับผม อย่างแรกก็เตรียมวัตถุดิบก่อนครับ อันนี้เป็นผักที่แม่จะนึ่งนะครับผม มีอย่างนี้ปัดท่อมีมะแขวง มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมหนึ่งผักกับน้ำพริกห้าครับ แล้วก็เอากับจีนปิ้งอย่างน้อยป๊าดโธ่สวรรค์เลยครับผม มาบ้านทีไรนี่น้ำหนักขึ้นกำห้าโลมันเนาะปัดโธ่ <laughs> อันนี้ก็จะจีห้าก่อนครับห้าก็เป็นห้าไม้สดๆเลยนะครับผม แค่จีนปิ้งก็หอมขนาดนักครับผม เอาห้ามาจีทานแหมกำป้าท่อซิบเสาไฟฟ้าครับรัศมีความหอมนะ สุดยอดแต้ครับผม วันนี้ปีดาบโนงเปิ่นโชว์ฝีมือครับปะพอฝีมือการจีห้าเปิ่นปิกไปปิกมาถึงหอมโซะครับผมป้าโทสุดยอดครับมาจีห้าได้ตีแล้วครับผมเดี๋ยวก็จะเอาไปตำแล้วครับ จีนก็ปีนไปปีนมานะครับอย่าไปปล่อยให้มันไหม้นะครับผมมันมันย่อยลงโซะโซะโซะละป้าโทอันนี้เป็นคาบตอนเจ้าครับผม แต่ถ้าเป็นคาบตอนแลงนี่บ่แน่ใจว่าจะเป็นกับข้าวหรือว่าเป็นกับมะหยังเนี่ยเนาะ <laughs> แต่ถ้าบางท่านสะดวกตีกาดก็มีครับผมห้าที่เปิ่นป่นแล้วนะ เอามาใส่ก็หอมเหมือนกันครับป้าโธ่แต่เอาใส่น้ำพริกนะน้ำอุ่นเนี่ยบีบมะกอกเข้าใส่เนี่ยป้าโธ่สุดยอดครับผม กินกับจีนปิ้งก็ได้กินกับผักนึ่งก็ได้ครับข้าวอุ่นๆเนี่ยป้าโธ่สวรรค์เลยครับผม <laughs> จีห้าหอมๆหมอกได้ตีแล้วก็จะเอาพริกมาจีครับผมหอล่อเอาคำว่าน้ำพริกนี่มันต้องเอาเผ็ดนำไว้ก่อนนะครับผม ถ้าบ่เผ็ดนี่บ่ใจละ <laughs> ต้องเอาต้องเอาเผ็ดๆนะครับผมอ๋อล่อจีพริกแขมปาดท่อหอมพริกจีแหมกำสุดยอดเลยครับคาบนี่นะ อย่างน้อยมดไปเป็นไหแน่ ถ้าเจอข้าวอุ่นๆครับผม เอ้า จีพริกได้ตีแล้วครับ มาพอจีน เอ้าจีนก็ได้ตีละป้าโธ่สำหรับจีนปิ้งเนี่ยครับผมไผจะเอาไปอบก็ได้ จะเอาไปอบลมร้อนก็ได้ จะเอาไปย่างไฟฟ้าก็ได้ครับผม แต่นี่พอดีมีถ่านนะครับเนาะเลยใส่ถ่านนะครับผม มา มาเปิดพอนี่เหรอ เอาพักหนึ่งพร้อมหรือยังครับ อือหือรู้สึกว่าจะมีการอุ่นเข้าด้วยนะครับเนาะ <laughs> พักหนึ่งเหมาะขนาดครับปานมาแข้งมาน้ำแก้ว มาเอามาซอยเป็นตีนเป็นตอนเลยครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ได้สองสามจานครับผม ซอยหมอกเหมาะนี่ครับ ติดมันอย่าน้อยปาดเท่าเอาข้าวอุ่นข้าวจำกับน้ำพริกห้าอย่าสุดยอดแต้ๆครับผม มาครับกินข้าวน้ำจ้ำข้าวงายด้วยกันครับ พอน้ำพริกห้าแล้วเหมาะขนาดครับผม อือหือมามันใจพอพักหนึ่งกำแล้วโอ้ ได้ตีละปดเลยครับปดเลย มาเลยครับผม สวัสดีครับ